จริงๆก็ไม่ได้ขับเคลื่อนได้ช้านะครับ เป็นไปตามกระบวนการ ต้องเปลี่ยนปรับปรุงกฎหมายยกเลิกข้อห้ามต่างๆ ซึ่งขั้นตอนทางราชการเนี่ยใช้เวลามาก จากที่ไม่สามารถใช้กัญชาได้เลย ปีกว่าๆที่ผ่านมา จนถึงวันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ ทุกส่วนของต้นกัญชงกัญชาได้แล้ว ยกเว้นดอก ถือว่าเราเดินมาไกลพอสมควร แล้วก็ขั้นตอนต่อไปผมได้กำชับให้ทางสำนักงานอย.เนี่ยหาวิธีการ ให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยผู้ที่ประสงค์จะ ทำเป็นอุตสาหกรรม หรือทำเป็นการเกษตรเนี่ยขออนุญาตให้ง่ายให้มีความสะดวกรวดเร็ว แต่ขอความร่วมมือจากทุกคนด้วยว่าขอให้ ใช้ตาม กฎหมายทุกประการทั้งการสร้างรายได้ ทั้งการเพิ่มโอกาส ทั้งการนำไปเป็นสินค้าระดับอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ไปในทิศทางที่ถูกต้อง เราก็จะ มีพืชเศรษฐกิจตัวใหม่มาทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทย แล้วก็รายได้ของเกษตรกร เพิ่มมากขึ้น ที่ทำมาทั้งหมดเพื่อต้องการให้ประชาชนและเกษตรกรเนี่ยได้เข้าถึงพืชกัญชา ตอนนี้เนี่ย หลักง่ายๆก็คือ ไปฟอร์มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน ง่ายที่สุดก็คือไปทำร่วมกับรพสต เดี๋ยวอย.จัดการในเรื่องของใบอนุญาตอย่างรวดเร็ว เกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยไป รวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วไปปลูกที่บ้านคนละหกต้น แล้วก็เอาผลผลิตเนี่ยมาขายให้กับรพสต แล้วรพสตก็จะได้เอาไปจำหน่าย ใบทุกใบ รากทุกเส้น ต้องรู้ที่มาที่ไป สิ่งเหล่านี้ก็คือการควบคุม รีบๆทำซะตอนนี้จะได้ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วย
ตั้งแต่ท่านมาเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนเรื่องกัญชาเนี่ยพัฒนาไปก้าวใหญ่เลย จากที่เราผลักดันแก้ไขกฎหมาย ให้มีบทเฉพาะกาลเนี่ยขึ้นทะเบียนผู้ป่วย สามารถแจ้งนิรโทษกรรมได้ แต่บัดนี้นะครับ เรื่องการปลดล็อกใบต้นราก ให้สามารถใช้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ เเรื่องของการใช้ใบในเรื่องของการปรุงอาหาร หรือแม้กระทั่งทำตำรับยาไทยทั้งหลาย ก็ถือว่าได้มีการพัฒนาไปก้าวใหญ่เลย หากว่าท่านตั้งใจและจริงใจผลักดันต่อไป ก็จะสามารถทำให้กัญชาเนี่ยลงไปถึงพี่น้องเกษตรกร ถึงพี่น้องประชาชนผู้เจ็บป่วยได้มากขึ้นกว่านี้ ยินดีและขอบคุณที่ได้ประกาศให้ พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นพื้นที่นำร่องในเรื่องของการขออนุญาตปลูกกัญชาเพื่อรักษาตนเองได้ ภายใต้การสั่งของแพทย์ แต่ก็อยากจะเห็น การใช้บุรีรัมย์โมเดลนะครับ ผลักดันให้เกิดการขยายผลทางนโยบายเนี่ยให้ไปถึงพี่น้องที่มีความจำเป็นจะต้องใช้นะครับในทุกพื้นที่ของประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ท่านรับปากว่าท่านจะไปดูแล้วก็รีบผลักดันให้เออปัญหาอุปสรรคแรกเริ่มก็มีปัญหาเรื่องกฎระเบียบนี่แหละที่ต่างคนต่างไม่เข้าใจกันเพราะเป็นเรื่องใหม่ วันนี้เช่นเราขออนุญาตไป สองพัน ต้น สองพัน กิโลกรัม แต่ปรากฏว่าเราเก็บเกี่ยวได้เกิน สองพัน กิโลกรัมจากที่เกิน สองพัน กิโลกรัมเนี่ยนะครับ ส่งมอบไม่ได้ต้องทำลายทิ้งด้วยการเผาไม่ทราบจริงๆว่ากัญชาเนี่ยสองพันต้นเนี่ยจะได้ผลผลิตกี่กิโลกรัมแน่ สำหรับปีนี้ก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขร่วมกันทั้งสองฝ่าย ว่าให้ส่งมอบตามความเป็นจริงนี่คือขอบที่แล้วกับขอบปัจจุบันนี้ครับก็มีความแตกต่าง นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังได้มีโครงการวิจัย ร่วมกับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับวิจัยในแง่ของต้นทุนการผลิต เรื่องของสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์หางกระรอกจากภาคเหนือและภาคอีสาน นะครับเพื่อจะดูการเจริญเติบโตเปรียบเทียบความแตกต่างพร้อมกับผลผลิตทั้งสองสายพันธุ์ ดูเรื่องของการใช้น้ำการให้ปุ๋ยอินทรีย์ว่าสามารถตอบสนองได้ขนาดไหนก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการวิจัยครับเนื่องจากว่าวิสาหกิจชุมชนที่ลำปางเนี่ยไม่มีรายได้จากกัญชาเพราะว่าเราส่งปลูกเพื่อต้องการให้สังคมได้รับรู้วัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเราส่งมอบให้กับทางราชการเนี่ยคือกรมการแพทย์แผนไทยเพื่อนำไปปรุงยาไทยแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยโดยไม่มีมูลค่าส่งให้ฟรีๆทำให้เราไม่มีรายได้ในการจุนเจือกิจการเรา ก็เลยคุยกับท่านรองเลขาธิการออ ยอถ้าเราจะ ทำให้มีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยวจากกัญชาเนี่ยได้ไหมท่านบอกได้เลยสามารถจะจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวเพื่อจะสร้างรายได้ได้เพียงแต่ว่าเวลานี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ใหญ่โตได้เรารับนักท่องเที่ยวเฉพาะในจังหวัดส่วนนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยนะครับเราเองก็ยังเกรงๆนะครับจึงยังไม่ได้รับทั่วไปครับ